ครับผมวันนี้ผมจะพามาตั้งค่ากราฟของ MT ห้า นะครับในการเทรดว่าตั้งยังไงกันบ้างนะครับแบบง่ายๆเนาะเรามาดูกัน
อ่าอันดับแรกนะครับเราก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับขวามือข้างล่างสุดนะครับแล้วก็เข้ามาที่คำว่ากราฟครับทุกคนอ่ากดเข้าไปได้เลยนะครับตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับ volume ก็คลิกถูกไปนะครับเส้นราคา R ก็คลิกถูกไปนะครับ คำสั่งซื้อคลิกถูกครับสถานการณ์ซื้อขายก็ติ๊กถูกครับระดับ เอส แอล ที พี ติ๊กถูกครับ One Click Trading ก็คลิกถูกครับแล้วก็โหลดข้อมูลล่วงหน้านะครับคลิกถูกครับแล้วก็เข้าไปที่คำว่าสีนะครับทุกคนข้างล่างสุดเนาะแล้วก็อันแรกนะครับแผนเนาะก็จะเป็น Custom นะครับพื้นหน้าก็จะเป็นสีขาวนะครับเส้นตารางก็จะเป็นสีดำแท่งราคาขึ้นก็จะเป็นสีเขียวแท่งราคาลงก็จะเป็นสีแดงแท่งเทียนขึ้นก็เป็นสีเขียวแท่งเทียนลงก็เป็นสีแดงนะครับแล้วก็กราฟเส้นก็จะเป็นสีเขียว volume ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับเส้นราคา bid ก็จะเป็นสีฟ้าเส้นราคา ask ก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ stop level ก็จะเป็นสีแดงนะครับตั้งค่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่เริ่มต้นเทรดเนาะก็ตั้งตามผมได้เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ